สิทธิ คุณครูอยู่ในถ้ำจงมาซอยอวยพรชัยให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวย วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปที่บ้านหนองแขกนะครับ ตำบลหนองม้านะครับ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็เป็นการมาถวายของนะฮะแก่แม่ตะเคียนตรงนี้ เนื่องจากว่าเขาเคยถูกมาแล้วงวดที่ผ่านมา ก็ตามไปดูครับคุณผู้ชม
เอาใส่มือก่อน เออ บ่ เขาบ่อยู่กับเฮา คือเขาส่งมาอยู่เฮือน เขาบ่อยู่กับเฮา คือแท้ว่ะ บ่ ล้างของกิน ล้างแก้วลูก คือว่าไง เออ ล้างให้ลูกอ่ะ เออ
เอาปูมา ปูกับปูมาแล้วเขียน
ปูขึ้นมาเลย บ่เกี่ยวย้ายหรอก อันนี้นะ มันบ่ถูกหาง
อิติปิโส วิเศษเส อิเสเส พุทธนานุเมนา เสกตัง โสตัง พุทธัง
ตำรวจมาหา เขาเรียกจ้างโทรมาบอก ไปอยู่ก็มา เขาก็เห็นอยู่กูอยู่ เขาเรียกคนว่า เขาไปไปไปมา มันก็บ่เห็นเลย นี่นะ เขาก็มา เขาสิมา เขาอยู่แล้วก็มีคนส่งข่าวมาบอกว่าให้หนี กูว่าเจ้าหนูเจ้าผม เอาไปว่าก็ต้องตาย เออ โอ้ยอามประจำบ่ มองดำปูมวยเตือนว่าบ้านฉลอง ปูมวย เตือนว่าบ้านฉลองก็โอ้ยอำว่าบ้านวองเออว่า โหกรูวรมตรี เออว่า โหกรูวรมตรี
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ก็คือสีงามตะเว้ยเพื่อน
เขาบอกว่า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ลูกนี่งามเนาะคือว่า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุภริตวานมเมตังสเมตาปทันตา อเวเคตติกาปริตังพนันโต
รักเมียก็หรือคือผูขันเป็นหลัก
สัพเพกเมจะโรเปคิริสิขรตเตจันตริเควมาเน
ไหนไปเอาในถัง ไปบ่บอกเมีย
ทีเประเคจะคาเมตรุวนะคาเนเทวันตุมิเกเต
มัน ไปบอกเมียไปใส่
ภุมมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยังคคันธปนาคา
เราบ่เห็น เมียก็ให้ นี่ พูด อยู่ใส่
ติทันตาจันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโต
ไปใส่อะไรเหมือนเงินเมียก็บ่ฮู้ ป้าสิไปนำบ่ไปไหนเมียว่า
ธรรมสวนกาโรยัมพันตา
อืม แม่มันสิมาที่
ธรรมสวนกาโรยัมพันตา
มาหน้าบวงสรวงเขาเนี่ย
ธรรมสวนกาโรยัมพันตา วันนี้วันนี้วันนี้ชัยมงคล
เลี้ยงมาแต่หน่อยแต่ตกออก
ไหว้ครูบาอาจา
ท้องเลยที
รย์ปู่ย่าตายายเอาจำมาจาครูบาอาจารย์เนอะทางศรีสะเกษ
แม่นบอกมันบ่อย่างเด้ บ่ได้เลี้ยงมันมาเลย มาเลยคุณแม่บ่มาไปก็พาไป
นอบน้อมครูบาอาจารย์เนี่ยเอ้ยเข้าโตยังเนอะ
ไม่งั้นก็บ่รู้ว่าผู้ใหญ่รู้ว่าทีมนั้นเขาล่องของอะไรนี่ไง
ครูบาอาจารย์นะเออ
มาไปเสียไปจอด
เอามาโตขนาดบองขนาดเจอครูมา
เขาย้อนไปบ่ลง
เอาจำมาจาดอกเอ้ยเรียมได้ว่าครูบาอาจารย์เด้
เขาลงไปตั้มของเขาเลย เขาคู่บ้านลงไปจอด
อครูมาก็มาเจอ
ยังก็บ่ได้มาเลยพาเพิ่นกินอยู่ในถัง
นักบอกโลง
บ่ไปใส่สมุนไม่ว่าไม่ยังบอกว่าบ่ไป
อัปสรา
นี่ยายแพ้คนนี้คนบ่ไป
เรื่องทรงเชิญเด้อครูบาอาจารย์
ก็ อาจารย์คือผู้ว่าที่มาลองของเขา
หลวงปู่สวงอีคูพระแม่บรรพบุรุษศรีสะเกษบ้านประกำอำเภอขุขันธ์
เขาก็มาพังอยู่ ผ่านขู่
โอ้เฮ้อ
บออยู่ฝุ่นอยู่ในถัง
ป้าจะมาเป็นเด็ก เจอะแบบ
เดี๋ยวนี้เราเวลาจะกินเขามันจะกินบ่ได้
ยอมลืมได้ประนอม ดะเล เกษา
เวลานี้อาจารย์ต้องปูอยู่
มีเกียรติ
คู่ก็อยู่ฝุ่นคู่ก็อยู่ฝุ่น
ใส่
โอ้
<laughs>
สมเด็จ
ไม่หล่อเลย ตังสเมตตาพทันตาภวิกิตาจิตตาปริตังปนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจคาเม ตลุวันนะคะเนเคหวัตุไม่เหเตภุมาเทนตุเทวาธรรมสวนกาโลอยัมปตันตาธรรมสวนกาโลอยัมปตันตา ธรรมสวนกาโลอยัมปตันตาอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรสัมปันโนสุขโตโลกวิทู โตสาวกสังโฆยทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปะ เทตังโลกัสสาติพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอิติปิโสวิเศษอิสเสพุทธนามีเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนามีเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนามีเมนาพุทธตังโสอิ ปิโสตังพุทธปิติพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลูกขอบูชาคุณบิดามารดาบูชาคุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์บูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาคุณภูมิที่ภูมิทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึง คุณภูมิวัดภูมิวาคุณพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองทุกพระองค์พุทธังผูกธรรมังผูกสังฆังผูกพุทธังผูกธรรมังผูกสังฆังผูกพุทธังผูกธรรมังผูกสังฆังผูก พุทธังผูกธรรมังผูกสังฆังผูกพุทธังผูกธรรมังผูกสังฆังเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดมามะมามาพุทธังจงลงมาจุติธรรมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติที่บูชาจะมหาราชาสัพพะสนิหามามะมามาพุทธังจงลงมาจุติธรรมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติมามะมามาเจ้าย่าตะเคียนสร้อยทองเจ้าเอ๋ย มานี่สิ พูดไหม มันต้องเอาสองอันต่อกันสิ มืดหูมืดตา
มันหูมันตาเคารพอยู่เลยเนาะค่ะ โอเค
เอา พุทธังเปิดธัมมังเปิด ใครขโมยน้ำไปไหนเนี่ย
แต่แก้วน้ำเรา แก้วน้ำเราไปใส่ แต่ของกินอยู่เห็นไหม
พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิสัทธาปิธรรมมนุสนังนะเมตตาปิ เป็นคนหรือยัง แต่คนทำไมเยอะแยะจังเลยเนี่ย จะไปทำขนมจีนเหรอ สินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติ สังฆังจงลงมาจุติเจ้าย่าตะเคียนสร้อยทองเจ้าเอ๋ยพระทรงเปิดพระทรงตาพระทรงเป็นแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลาน พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังมาอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจงลงมาเป็นเศรษฐีจงลงมาเป็นเศรษฐังมามั่งมีร่ำร่ำรวยรวย
แม่นแม่นรวยรวยค่ะ ต้องพิมพ์คำว่าแม่นแม่นรวยรวย <laughs> มาฮอด6 โมง 5 โมงตี 5 กว่าๆ ก็นอนก็บ่พอ 10 20 นาทีก็ลุกไปเฮ็ดเมรุ คนอยู่บ้านเขา
นะครับ ไฟก็ลุก โชติช่วงชัชวาล ก่อนนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ท่านผู้ชมดูจากขันน้ำมนต์ก่อนนะครับ นี่นะครับก็ขันน้ำมนต์ครับใครตีเป็นเลขอะไรก็ตีนะครับวันนี้นะครับ นะครับลองดูนะครับว่าขันน้ำมนต์กับใจของคุณนะครับเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับขันน้ำมนต์นะครับตอนนี้นะครับ เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเราจะให้ดูนะครับที่กระจกนะครับที่กระจกที่ น้องกุมารจันแดงได้เขียนทิ้งไว้นะครับแล้วเราจะมาดูกันนะครับอันนี้ที่ขันน้ำมนต์เนาะนะครับก็ลองตีเป็นเลขกันดูนะเผื่อใครที่จะมีดวงทางด้านขันน้ำมนต์นะครับ แต่ว่าน้องกุมารจันแดงเขียนไว้ให้แล้วนะครับในขันน้ำมนต์ว่าเป็นตัวเลขอะไรนะครับ เลยนะครับก็ได้เดินทางมานะครับเพื่อที่จะทำการถ่ายทอดแล้วก็มาเป็นจันแดงนะครับเขียนไว้ให้นะครับก็คือ86นะ86นะครับเขียนให้ที่86นะครับ ที่นี่ที่กระจกครับเขียนไว้ที่กระจกนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับนี่นะครับ ก็ เนี่ยนะครับรูปหุ่นนะครับรูปหุ่นนะครับ
แปลเราคือเปลี่ยนเนาะนั่นตัวนั้นเนาะ เดี๋ยวมามีแขกอยู่ว่า
อ่ะวันเกิดวันตายวันนี้เอาไป ข้างล่างมันจะมี6ไม่กลับแน่นอน 6 ไม่กลับงวดนี้
6 4 หรือเปล่า มี4มี6
แต่ว่าข้างบนนะมี4 4จะมา
หกไม่กลับหัวใช่ไหม
6วันนี้6งวดนี้6ไม่กลับหัว
โอเค
เพราะว่าเลข9มันออกไปเยอะแล้ว ถ้าออก98อีกก็ ไฟเผากองสลาก
98อีก กี่งวดแล้ว98 16
13ไม่ออกหรอก แต่ว่า86มันเป็นเลขอันนะเนี่ยโอ้68หรือ86นะ86
อ่านทั้งสอง
อ่านแล้วหาซื้อไม่ได้แล้ว
ลอตเตอรี่หาซื้อไม่ได้เลย
ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว
หนัง 64 ขนาดจองจองจองบ่ได้
คนขายอันบ่ <laughs> บ่ต้องอ่านซื้อเองบ่ต้องอ่าน
เลขอ่านก็ซื้อคนขาย
ครับดูเอานะครับ นี่เราก็ ให้ชมทั้ง3รอบนะครับ3รอบก็คือถูกทั้ง3รอบนะครับที่เรามาเนาะ
โอ้
นะครับรอบนี้ก็หวังว่าเป็นรอบที่ 4ที่เราจะได้นะครับจากที่นี่นะครับ
มันหนักจังเลย
เป็นรูปปั้นที่ หลายๆคนนะครับที่ถูกเนาะก็ได้ ช่วยกันนะครับคนละ5 บาท 10 บาทนะครับก็ได้หุ่นตรงนี้นะครับแล้วก็จาก
แล้วใครจะดันได้เนี่ย
แรงศรัทธาของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็มี พี่เสื้อส้มนะครับพี่เสื้อส้มที่นั่งมานะครับกับเสื้อสีแดงนะครับเสื้อส้มกับเสื้อสีแดงงวดที่ผ่านกดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งในการที่เราเอานะครับอาจจะเป็นเหล็กนะครับเหล็กนะครับ
นะผูกโมมัดพุทธัตถะกึ่งนักกึ่งอสังวิสุโลปุสาปุอาอิสวาสุสุสวาอิทะโล พุทธังนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิพุทธะ เอหิธรรมามนุษย์สานังเมตตาจิต